ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และในคลิปนี้เราจะมา ตรวจสอบพลังงานของใครบางคน มีใครบางคนคอยจับตาดูคุณอยู่ เขาเห็นสิ่งใดในตัวของคุณนะคะ และเขาจะต้องอึ้งในสิ่งที่คุณทำแน่ๆ คุณมีความโดดเด่นเป็นอย่างไร ในสิ่งที่เขาเห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลัคนาราศีที่โดดเด่น จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส มูนราศีมีนราศีกรกฎ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เอิร์ธธาตุดินพฤษภกับมังกร ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุม อควาเรียสราศีกุมธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องคุณมี 18 14 22 8 24 26 20 และ 11 นะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันดีกว่า ว่าตัวตนของคุณนะความโดดเด่น ในสิ่งที่คุณทำหรือแม้กระทั่งชีวิตของคุณ ซึ่งผ่านอะไรมาเจอบททดสอบอะไรมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่นะคะเด็กขี่หลังเด็กผู้ชาย พลังงานของคุณซึ่งเหมือนกับว่าไม่ได้มีความโดดเด่นน่าสนใจอะไรเลย แต่กลับเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสมถะ นะซึ่งเหมือนกับว่าคือเหมือนเล่นตามภาษาเด็กอะนะคะก็ใช้ชีวิตแบบหากินหาอยู่ไปอารมณ์นี้หรือว่าอาชีพการงานก็คือไม่ได้เหมือนโดดเด่นอะไร นะมีกินมีใช้ไปวันๆหนึ่งหรือว่าวิ่งเล่นตามภาษาเด็กนะหรือว่าเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าคือ มีชีวิตอยู่ที่มันเหมือนไม่โดดเด่นแต่กลับ มีใครบางคนที่จับตาดูคุณนะซึ่งเขาน่าที่จะเห็นหรือว่านะมองในรูปแบบของการที่ มองว่าตัวของคุณเนี่ยคือแบบใช้ชีวิตเรียบง่ายมากเลย ทำไมไม่กระตือรือร้นทำไมถึงไม่อยากทำแบบนั้นทำแบบนี้ทำไมถึงไม่ไปเรียนทำไมถึงไม่เหมือนกับว่าแต่งตัวดูดีอะไรประมาณเนี้ยมีความสงสัยนะมีความอยากได้ใครรู้ในตัวของคุณนะคะซึ่งตัวของคุณบอกฉันไม่ได้สนใจอ่ะฉันใช้ชีวิตปกติเนี่ยแหละนะคะฉันจะกินฉันจะวิ่งเล่นฉันจะอยู่นะคะอยู่ในสลัมหรือว่านะคะจะกินอะไรก็คือแบบธรรมดามากชีวิตธรรมดาแต่กลับเป็นที่สนใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และพลังงานของคุณเนี่ยดึงดูดให้ผู้คนเข้ามารัก เข้ามาสนใจในชีวิตของคุณนะคะ ด้วยบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน นะอาจจะเป็นคนใจดี มีเมตตานะคะ ก็มีเพศตรงข้ามหรือว่าบุคคลรอบข้างเนี่ยให้ความสนใจในตัวของคุณ หรือแม้กระทั่งบางคนท่านอาจจะเจอคู่รักคนรักก็ได้นะ ตอนนี้เวลานี้ตัวของคุณอาจจะดึงดูดให้คนมาสนใจคุณมารักมาชอบคุณก็ได้ และพลังงานของคุณเนี่ยถ้าคุณ เหมือนกับว่าเคยผิดหวังเคยเสียใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนาะอดีตเนี่ยเหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยรู้สึกมาเห็นคุณตอนเนี้ย นะคะไม่ว่าจะส่องโซเชียลหรือว่าเห็นยังไงก็ตามแต่รู้สึกว่าอยากจะกลับมานะคะอยากจะกลับมาขอคืนดีจะกลับมาขอโอกาสคุณ นะแล้วก็พลังงานของคุณเหมือนคือตัวของคุณเนี่ยมักที่จะเจอในเรื่องของการที่ถูก บุคคลเพื่อนสังคมนะคะจับผิดจ้องจับผิด ทำร้ายหักหลังนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะคะเจอคนทรยศหักหลัง นะมาทั้งชีวิตเลยนะคะแต่ก็รู้สึกว่าคือแบบเหมือนอาจจะเหมือนยอมรับหรือว่าไม่ได้สนใจหรือว่าเหมือนคิดว่ากลุ่มคนเหล่านั้นที่คิดร้ายหรือว่าหักหลังคุณท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้รับผลกรรมอารมณ์เนี้ยอารมณ์เหมือนคุณไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจมองเป็นเรื่องธรรมดาไป นะคะแล้วก็มีพลังงานของคนที่คิดอยากจะเล่นของ ทำคุณไสยใส่เลยนะ ทั้งที่เราก็ไม่ได้มีในเรื่องของการที่แบบ ไปทำร้ายใครไปยุ่งเกี่ยวกับใครอาจจะเป็นกลุ่มคนที่แบบแย่งชิงคนรักของคุณไปนะอย่างเช่นมือที่3หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่รักชอบคุณมากหลงไหลในตัวของคุณคลั่งไคล้ในตัวของคุณมากอยากได้นะคะคุณมากอยากได้คนรักของคุณมากก็เลยทำของนะคะทำของใส่คุณเนาะก็มีแบบคือเราไม่ได้ทำอะไรอะนะคะเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้แบบคืออยากจะไปแข่งขัน อยากจะไปชิงดีชิงเด่นกับใครแต่ก็มักที่จะมีคนที่แบบ อยากจะมาทำร้ายเรานะคะพลังงานของคุณเหมือนณตอนนี้เวลานี้อาจจะมีความรู้สึก โกรธรู้สึกนะคะเรียกว่าเหนื่อยรู้สึก มันมีความเดือดมันมีความรู้สึก เจ็บปวดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งทำให้ตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะเรียกว่า มีความเดือดมีความโกรธนะที่แบบฉันไม่ได้ยุ่งกับใครนะคะฉันไม่ได้เหมือนกับอยากจะวุ่นวายกับใครแต่ทำไมชอบมายุ่งวุ่นวายกับฉันจังเลยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัวของคุณเนี่ยต้องเบื่อเบื่อเซ็งๆนะเหงาเหงานะบางคนท่านคือตกงานว่างงานหรือว่าเหมือนกับทำอะไรก็รู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะคะแต่อีกสักพักหนึ่งโอกาสมันจะมาถึงคุณนะความสำเร็จจะมาถึงคุณแน่นอนหรือแม้กระทั่งคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณเหมือนถึงจุดหมายปลายทางแล้ว คุณก็เบื่อก็ได้นะคะและพลังงานของคุณที่ถูกจับจ้องดูเนี่ย คุณจะเจอพลังงานของกลุ่มคนที่ เหมือนกับคิดในแง่ลบอะนะประมาณที่ดูถูก ในเรื่องของความรู้ความสามารถของคุณก็ได้นะคะซึ่งอาจจะคิดว่าคุณใช้ความรู้ความสามารถไปในทิศทางที่ผิดหรือเปล่านะใช้วิชาชีพไปในทิศทางที่ผิดหรือเปล่าอารมณ์เนี่ยอารมณ์มีอีกาดำมาจ้องดูมาจ้องจับผิดว่าเป็นหมอดูเนี่ยหาผลประโยชน์จากคนอื่นหรือเปล่าใช้วิชาชีพไปในทางที่ถูกหรือเปล่า นะคะเป็นหมอดูเป็นนักพยากรณ์ นะทำคลิป นะแล้วก็ดูดวงให้คำแนะนำนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ไม่ได้รวยขึ้นเลยนะคะก็ใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งนะคะอะไรที่บอกได้ นะอะไรที่ช่วยเหลือได้ก็พอจะช่วยอารมณ์นี้พลังงานคุณเหมือนเป็นผู้รู้อะนะผู้ที่ผ่านประสบการณ์ผู้ที่มีวิชาชีพผู้ที่มีวิชาประกอบการนะคะคือแบบเป็นคนที่พิเศษวิเศษกว่าคนอื่นนะคะสามารถจะสอนสั่งคนอื่นได้ชี้แนะแนวทางคนอื่นได้นะคะแต่ความดีของคุณมันก็เหมือนกับถูกใครบางคนที่อาจจะอิจฉาก็ได้นะเห็นว่าชีวิตของคุณดีกว่าเห็นว่าชีวิตของคุณง่ายกว่านะคะมันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆนะทุกคน มันต้องขยันมันต้องทำนะคะมันต้องศึกษามันต้องเรียนรู้นะจะเป็นหมอดูก็ต้องไปซื้อไพ่นะคะจะต้องซื้อหนังสือจะต้องเข้าคอร์สเรียนอ่านไพ่นะเป็น หมอดูโหราศาสตร์ก็ต้องไปเรียนนะคะจะมานั่งทางในนะคะดูดวงให้คนไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะคะมันคือแบบมันค่อนข้างเนี่ยเหนือธรรมชาติจนเกินไปนะแต่ใช่ว่าจะไม่มีเนาะบางคนเขามีฌานมีญาณมีในเรื่องของการที่แบบนั่งทางในก็ได้นะมีองค์อะไรเงี้ยก็มีนะคะแต่มันก็พิสูจน์ยากอะนะคะมันทำให้คนเชื่อยาก นะคะขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมีดวงในเรื่องของคำพูด นะคะที่น่าเชื่อถือหรือเปล่าอารมณ์นี้นะส่วนตัวของคุณเนี่ยคือเป็นคนที่เรียนศึกษามามีประสบการณ์ชีวิตมานะนำมาเหมือนกับ มาสอนมาสั่งมาบอกคนอื่นเพราะว่าไปเรียนมาเห็นไหมนะคะทุกคนใส่เครื่องแบบนะคะมีชุดยูนิฟอร์มมีไพ่นะคะอ่านตามหน้าไพ่ อย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นกลุ่มคนที่แบบคือจะต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ไปจดจำแล้วก็สามารถมาสอนมาสั่งคนอื่นได้แต่ก็มักที่จะถูกจับจ้องนะคะ ดูพฤติกรรมดูการกระทำที่แบบเหมือนจะมองว่าเป็นพวกงมงายเป็นพวกที่เหมือนกับว่าพูดให้คนหลงเชื่อหาผลประโยชน์จากคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะกว่าคนจะมาเชื่อนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ นี่คือพลังงานของคุณเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีคนคอยจับตาดูคุณนะคะแล้วเขาจะต้องอึ้ง นะคะเพราะว่าชีวิตของคุณ มีความโดดเด่นนะคะเหนือกว่าคนธรรมดาเป็นเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูชีวิตอดีตของคุณเนี่ยกว่าที่จะมาประสบความสำเร็จ กว่าที่จะมาเหมือนกับว่ามีอะไรที่มันเหนือกว่าโดดเด่นกว่ามันจะต้องผ่านบททดสอบอะไรบ้างนะคะ จะต้องเรียนรู้อะไรมาบ้างจะต้องเจอวิบากกรรมอะไรบ้าง นะคะมันไม่ใช่แบบว่า อยู่ดีๆจะดังเปรี้ยงป้างขึ้นมา อยู่ดีๆเนี่ยนะคะอย่างเช่นอาจารย์หมอลักษณ์เขาก็ยังเหมือนกับเป็นเด็กที่จะต้องไปเรียนกับครูบาอาจารย์ที่อยู่ในวัดเลยอะนะคะไปเป็นเด็กวัดนะคะไปกินข้าววัดอะไรเงี้ย นะคะหลายคนก็เติบโตมาจากบทเรียนบททดสอบ นะคะเส้นทางชีวิตของตัวเองนั่นแหละนะคะฉะนั้นกว่าที่ประสบความสำเร็จกว่าที่จะเติบโตมาได้กว่าที่จะมีความรู้ความสามารถ นะคะก็เหมือนกับว่าคือจะต้องเจอบททดสอบนั่นแหละนะคะ มาดูอดีตเป็นยังไง อดีตคุณจะต้องเจอกับอะไรปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะแล้วก็เหมือนกับสิ่งที่คุณเจอเนี่ยสิ่งเหล่านี้ จะทำให้คนที่คอยจับจ้องมองดูเนี่ยเขาจะได้เห็นไงนะเขาจะเห็นความโดดเด่น ความที่แบบตัวของคุณเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ นะคะอดีต Eight of Swords เป็นพลังงานของคนที่ต้องพิสูจน์นะคะต้องเหมือนกับว่าพิสูจน์กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยคือมันก็ต้องอดทนแสดงออกถึงความรู้ความสามารถความเด็ดขาดความชัดเจน นะต่อสู้มากว่าจะได้มงกุฎเนี่ยนะคะก็ใช้คำพูดเนี่ยแหละนะใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยแหละที่ฝึกฝนมานะเรียนรู้มาเนี่ยไม่ใช่เกิดมาแบบเป็น The Empress เลยนะเกิดมาเป็นคนที่จะต้องมีเส้นทางของ The Empress คือบททดสอบบทเรียน นะคะเกิดมายากจนก็ได้นะ The Empress กลับหัวนะก็ต้องดิ้นรนหาเงินหาทองนะดูแลคนในครอบครัวนะหรือแม้กระทั่งในด้านของการที่แบบคือเจอ10ดาบเนี่ยเห็นไหมเจอบททดสอบเจอ ในเรื่องของการ ผิดหวังการงานผิดหวังครอบครัวผิดหวังความรักผิดหวังการเงินนะคะดิ้นรนหาเงินหากินหาใช้เองนะคะไม่มีใครช่วยเหลือไม่มีใครช่วยเหลือได้8ดาบตรงเนี้ยนะเจอปัญหาแล้วไม่มีใครช่วยเหลือได้นอกจากตัวเองจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเมื่อเจอบททดสอบแล้วก็อยู่ในเส้นทางของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นผู้ที่เหมือนกับว่าส่องแสงสว่างให้นะจะต้องเดินทางเนี้ยถูกกำหนดมานะคะให้เนี่ยเห็นไหมพลังงานครูบาอาจารย์กำหนดมาให้เดินแบบเนี้ยให้ทำแบบนี้นะคะเจอบททดสอบหนักกว่าคนอื่นเขารอคอยนะคะต้องรอโอกาสรอโชคชะตาของตัวเอง ลงทุนอะไรทำอะไรไปเนี่ยไม่ใช่แบบจะรวยเปี้ยงป้างเหมือนคนอื่นเขาได้อะไรมาก็จะได้ลำบากมากนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือนะคะไม่ค่อยที่จะมีใครเห็นคุณค่า นะคะคือกตัญญูเนี่ยนะก็คือแบบพ่อแม่ก็ลำเอียงนะคะรักน้องรักพี่มากกว่านะคะจะถูกลำเอียงถูกคนในครอบครัวเนี่ยไม่รักนะคะก็ต้องดิ้นรนเพื่อตัวเองนะอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองกว่าที่จะมีบ้านกว่าที่จะมีรถกว่าที่จะมีอะไรที่มันมั่นคงอะเป็นหลักเป็นฐานเนี่ยดิ้นรนเพื่อตัวเองทั้งนั้นเลยต้องอดทนสุดๆนะคะถ้าไม่อดทนถ้าไม่พยายามถ้าไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ไม่ได้นะ สมบัติพัสถานพ่อแม่ไม่ได้มีให้นะคะก็ต้องดิ้นรนหาเอาเอง นะคะอดีตเนี่ยคือแบบถ้าเป็นในเรื่องของ สังคมเพื่อนความรักนะคะรักใครก็คือเหมือนกับว่ารักเขาข้างเดียวนะคะมีเพื่อนก็มีเพื่อนจอมปลอมเพื่อนสวมหน้ากากไปไหนก็ต้องทำอะไรคนเดียวเนี่ยเห็นไหมเวลาที่จะรักใครเวลาที่เหมือนกับจะรักใครสักคนนึงนะก็ต้องพิสูจน์ความรักอีกโอ้โหนะหาเงินหาทองนะมาปนเปื้อเขานะสุดท้ายแล้วเหนื่อยลำบากนะคะทุ่มเทเปเงินเสียเงินเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับ เส้นทางชีวิตลำบากนะกว่าที่จะประสบความสำเร็จต้องรอโอกาสรอโชคชะตา รอพรหมลิขิตรอฟ้าลิขิตชะตาชีวิตเหนื่อยยากลำบากแสนเข็ญนะคะเหมือนกว่าจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเนี่ยโอ้โหนะคะไม่มีใครช่วยเหลือได้นะ มีคู่รักมีคนรักนะมีญาติพ่อแม่พี่น้องมีเพื่อนนะมีแต่คนที่มาหาผลประโยชน์นะคะว่ามาหวังเล็กมาหวังน้อยนะคะแล้วก็ ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ทันทีนะหมดเนื้อหมดตัวหมดเงินหมดทองนะหรือว่าแบบคือ จะทำงานแต่ละอย่างจะรับราชการหรือว่าอะไรแต่ละอย่างเนี่ยคือเหมือนจะต้องนะคะดิ้นรนนอกจากจะสอบแข่งขันแล้วนะคะสอบก็ไม่ติดนะไม่มีเงินนะไปให้ใต้โต๊ะเขาอีกก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะเป็นพลังงานของเหมือนกับว่าคนที่จะต้องต่อสู้ด้วยความสามารถของตัวเองดิ้นรน นะคะต้องเรียนรู้นะต้องเจอบททดสอบต้องเจอความเจ็บปวดนะคะต้องผิดหวังนะมากๆนะคะก็รู้สึกว่าคือไม่มีใครช่วยเหลือได้ นะคะไม่มีใครรักพัดลมยังส่ายหน้าเลยอารมณ์นี้เป็นพลังงานคนที่เหมือนกับว่าคือ มีแต่คนเกลียดไม่รู้เป็นไรนะคะบางทีก็หน้าตาสวยหล่อดูดีแหละนะคะแต่รู้สึกว่าไม่มีคนรักไม่มีคนชอบมีแต่คนหมั่นไส้หรือแม้กระทั่งรักใครก็คือรักเขาข้างเดียวนะตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะเดินบนเส้นทางนะตัวลำพังเพียงคนเดียวเนี่ยคือพลังงานของคุณเนาะคือเหมือนกับว่าไม่มีใครช่วยเหลือนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วลำบาก และปัจจุบันเป็นยังไง นะปัจจุบันชีวิตของคุณนะคะ มีการผ่านบททดสอบมาแล้ว The Strength นะความอดทน ความมุ่งมั่น ความเพียรพยายาม ที่เหมือนกับว่าผ่านบททดสอบ ผ่านการเรียนรู้ ผ่านความเจ็บปวด ความเสียใจมาหลายครั้งหลายหนนะจนเหมือนกับว่าสามารถที่จะยอมรับนะคะ ยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่างอะยอมรับความผิดพลาด ยอมรับความผิดหวังความล้มเหลวนะคะ แม้เราจะต่อสู้ด้วยความถูกต้องด้วยความยุติธรรม แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมใดๆเลยนะเรียกร้องหาความยุติธรรมไม่ได้นะคะ คือเหมือนกับว่าสังคมนะคะเพื่อนหรือว่ากลุ่มคนเนี่ยรู้สึกเหมือนเรียกว่าไม่เข้าใจอะนะคะทำดีก็ไม่ได้ดีทำบุญกับคนก็ไม่ขึ้นนะคะ เหมือนกับคือทำอะไรก็คือเหมือน ต้องนะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะกว่าประสบความสำเร็จกว่าจะถึงเวลาถือโอกาสของตัวเองเนี่ยเรียกว่าใช้ระยะเวลานานพอสมควรกินระยะเวลานานต้องพิสูจน์ความรู้ความสามารถต้องเรียนรู้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณเนาะแล้วมีใครจับจ้องดูคุณล่ะนะคะ มาดูกัน พลังงานของคุณ The Devil กลับหัว อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ชอบคุณ กลุ่มคนที่เกลียดคุณ กลุ่มคนที่นะเคยเกี่ยวข้องกันกับคุณ เป็นภรรยาเป็นสามีเป็นคนรักนะเป็นคนที่คุณเคยรัก เป็นครอบครัวของคุณนะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนะซึ่งการที่เขาจับจ้องดูชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะสื่อสาร อะไรบางอย่างนะหรือว่าพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนเขาไม่เปิดเผยเนาะเหมือนแอบดูชีวิตของคุณอะนะคะ คือรู้สึกมีความรู้สึก The Moon คลุมเครือเสียใจ หรือว่าเป็นพลังงานของกลุ่มคนที่เหมือนกับว่า คือเขาไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือคุณได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับคอยที่จะ เรียกว่าเหมือนเข้ามา พูดหรือว่ามาทำให้คุณ มีจิตใจที่เข้มแข็งนะประมาณที่แบบคือแต่คุณไม่ต้องการอะอารมณ์เหมือนกับว่า คือเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ อยากขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากคุณหลังจากที่ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะมีในเรื่องของการที่แบบเก่ง มีความรู้มีความสามารถ บางคนท่านนะเป็นหมอดูครูบาอาจารย์เป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่เหมือนกับชนะอุปสรรคมาได้แล้ว ประสบความสำเร็จแล้วนะคนที่เหมือนมาจับตาดูคุณเนี่ยคอยดูชีวิตของคุณเนี่ยรู้สึกว่ากลุ่มคนเหล่านี้อาจจะเป็นกลุ่มคนที่นะเคยดูถูกคุณก็ได้นะคะณตอนนี้เวลานี้คุณมีชีวิตที่ดี นะคะมีชื่อเสียง มีอาชีพการงานที่เหมือนกับว่านะคะโด่งดังนะเป็นเดอะสตาร์นะเป็นคนที่ได้รับการยอมรับนะจากสังคมนะหรือว่าเหมือนกับโดดเด่นมากๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลง ประสบความสำเร็จมาจากความรู้ความสามารถของคุณ ก็เลยทำให้กลุ่มคนเหล่านี้นะสนใจแล้วก็จับตาดูคุณนะคะ มีหลายคนนะที่เหมือนกับอาจจะมีความคิด ที่อาจจะเหมือนกับอิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบที่คุณประสบความสำเร็จนะอดีตอาจจะเคยดูถูกคุณไว้แต่ก็มีกลุ่มคนที่เหมือนชื่นชมชื่นชอบในความรู้ความสามารถของคุณนะคะและกลุ่มคนเหล่านี้เขาเห็น นะคะแล้วเขาคิดจะทำอะไรนะคะมีในเรื่องของการที่แบบเหมือนอยากจะกลั่นแกล้งหรือว่าทำอะไรหรือเปล่านะคะกลุ่มคนที่เหมือนกับดูถูกนะคะหรือว่าเหมือนกับเรียกว่าไม่เคยที่จะชื่นชมไม่เคยที่จะสนับสนุนคุณเลยอ่ะกลุ่มนะคนที่เหมือนกับคุณอาจจะเคยรักคุณอาจจะเคยเหมือนกับเคยขอความช่วยเหลือจากเขานะเป็นพลังงานของกลุ่มคนในครอบครัวภรรยาสามีเก่านะหรือว่านะกลุ่มคนที่คุณเนี่ยนะเวลาที่คุณลำบากเนี่ย คุณหันไปขอความช่วยเหลือจากเขาขอคำปรึกษาจากเขาพึ่งพาเขาแต่กลุ่มคนเหล่านี้ปฏิเสธคุณนะณตอนนี้เวลานี้เหมือนพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเห็นว่าตัวของคุณเนี่ย เหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะมีชื่อเสียงแล้ว นะแล้วกลุ่มคนเหล่านี้ก็เลยมีความรู้สึกเหมือน อยากจะเข้ามานะเข้ามาเหมือนมาขอคำแนะนำหรือว่าเข้ามาบอกมาพูดมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะสี่ถ้วยตรงเนี้ยแต่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณปฏิเสธนะ ปฏิเสธทุกคนว่าคุณไม่ต้องการใครแหละคุณอยู่ได้ นะคุณประสบความสำเร็จแล้วไม่ต้องเป็นห่วงฉันอารมณ์นี้นะคุณสามารถที่จะเหมือนกับเดินสู่เส้นทางชีวิตของคุณได้คุณเหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้นะคะกลุ่มคนที่เห็นคุณเหมือนกับคุณเดินดุ่มๆเดินคนเดียวนะประสบความสำเร็จเดียวมันก็มีบางคนที่อาจที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะอยากจะเหมือนกับทำให้ชีวิตของคุณล้มเหลวนะคะก็มีนะเป็นพลังงานของกลุ่มคนที่เรียกว่าอดีตไม่เคยสนับสนุนคุณเลยก็มีและกลุ่มคนที่เหมือนกับยังรักคุณอยู่ ยังชื่นชมคุณอยู่หรือว่า สนับสนุนคุณนะแต่ก็เป็นการสนับสนุนคุณนะลับหลัง หรือว่าแอบชื่นชม นะแอบยินดีกับคุณ แอบในเรื่องของการที่แบบ เรียกว่าเหมือนอยากจะให้คุณประสบความสำเร็จนะแต่เขาไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกใดๆนะที่มีต่อคุณเลยเห็นชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปแล้วรู้สึกว่า คุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่สามารถที่จะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้หลุดพ้นในเรื่องของวิบากกรรมปัญหาชีวิตได้เอาตัวรอดได้แล้วนะแต่เขาก็เหมือนกับว่าคือก็ไม่อยากจะเข้ามายุ่งวุ่นวายเห็นคุณมีชีวิตที่ดีมีความสุขนะถ้าแบบเข้ามาตอนนี้ก็รู้สึกว่าคุณคงที่จะไม่สนใจคุณคงที่อยากจะเก็บตัวเงียบนะคะหรือว่าไม่ได้ต้องการที่อยากจะเกี่ยวข้องกับเขานะอาจจะเป็นพลังงานของคนที่นะเป็นเครือญาติของคุณเป็นพ่อเป็นแม่นะเป็นอดีตคนรักที่เหมือนกับว่าคือไม่เคยช่วยเหลือคุณเลยไม่เคยสนับสนุนคุณเลยแต่กลับชื่นชมนะในชีวิตของคุณที่เหมือนกับว่าคุณสามารถจะหลุดพ้นนะหรือว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะเรามาดูกันสิว่าผู้คนเหล่านี้นะเขาอยากจะพูดอะไร นะกับคุณเขารู้สึกเสียใจนะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่าสังคมเก่าที่เหมือนกับตัวของพวกเขาเนี่ยเห็นว่าคุณลำบากนะเห็นว่าคุณเหนื่อยลำบากมีความเครียดมีความทุกข์นะกับปัญหาชีวิตของคุณเองเนี่ยนะคะกับในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณแต่เขาไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้เขาได้แต่ดูนะเขาได้แต่เหมือนกับว่า เรียกว่าอยู่ในพื้นที่ของเขาอะแล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้อาจจะมีบางคน นะบางกลุ่ม นะที่รู้สึกว่าอยากจะเข้ามาช่วยเหลือคุณแต่ก็ช่วยไม่ได้อะมันเป็นในเรื่องของการที่คือคอยพูดถึงคุณคอยเหมือนกับติดตามดูชีวิตของคุณนะคะหรือว่าคอยรับรู้เรื่องราวของคุณนะคะกลัวว่าคุณน่ะจะเหมือนกับคือไปไม่รอดนะไอสิ่งที่อยากจะช่วยได้เล็กๆน้อยๆก็อาจจะเป็นกำลังใจนะก็อาจจะเป็นการเหมือนกับพูดหรือว่าให้คำแนะนำบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้าแบบว่าคุณเหมือนกับว่าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะมีการแบบเหมือนเสนอเนื้อเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือคุณแต่เขารู้สึกว่าคุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะเขาชื่นชมว่าตัวของคุณเนี่ยคือไม่มีใครช่วยเหลือคุณไม่มีใครสนับสนุนคุณนะคะแล้วคุณสามารถเนี่ยผ่านพ้นนะอุปสรรคปัญหาได้มีความสุขได้ประสบความสำเร็จได้ นะคะสิ่งนี้ทำให้ผู้คนเหล่านี้เหมือนกับ เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นนักรบเป็นนักสู้เป็นคนเก่งเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตเป็นคนที่มีความอดทนนะคะแล้วก็นะคะอยากจะประสบความสำเร็จจนทำให้พวกเขาเหมือนกับคือ ได้แต่ยืนมองอะนะคะได้แต่ยืนมองการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณได้แต่ยืนมองคุณเดินไปสู่เป้าหมายของชีวิตนะคะโดยเฉพาะไอ้กลุ่มคนที่เหมือนกับว่าดูถูกคุณอะนะคะก็ยังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆนะคะไม่คิดว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีนะคะเปลี่ยนแปลงไปได้ดีขนาดนี้และยังเป็นคนที่แบบยังขยันอยู่ยังทำอยู่นะยังเหมือนกับยังอยากจะไปต่ออยู่ยังประสบความสำเร็จอยู่นะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆนี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมคุณนะชีวิตของคุณนะโคตรที่จะเป็นนักรบเป็นนักสู้เป็นคนที่มีในเรื่องของความอดทนมากๆนะคะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะเขาก็ชื่นชมมากๆนะฟังเพื่อเป็นการนำทางสำหรับใครเหมือนกับว่าคือมีในเรื่องของความทุกข์มีในเรื่องของการที่อยากจะได้รับกำลังใจนะในการต่อสู้ในการดิ้นรนในการที่จะทำธุรกิจการงานบางสิ่งบางอย่างแต่รู้สึกว่ามีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาถาโถมเข้ามานะอย่าย่อท้อนะคะเราสู้ต่อไปนะคะแล้วก็พยายามต่อไปนะคะแม้จะไม่มีใครช่วยเหลือไม่มีใครสนับสนุนเมื่อเรามาเจอช่องทางมาเจอโอกาสชีวิตของเราเนี่ยนะยังไงยังไงเราก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะนี่คือนะชีวิตของคุณที่พวกเขาเห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลงแล้วก็โดดเด่นแล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งนะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ